ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Phone Story เช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับผม Unboxing นาฬิกา Apple Watch Series ห้า นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว Nike นะครับ Series ห้า สีดำเนาะ เดี๋ยวยังไงจะลองแกะให้ดูว่า เอ่อ ภายในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ลักษณะสีเป็นยังไงนะครับ สำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ เป็นรุ่น Nike Sport นะครับผม ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังหาซื้อ เอ่อ นาฬิการุ่นนี้อยู่นะครับผม นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงลองดูครับผม ก็เดี๋ยวเราจะแกะก่อนนะครับครับ ตอนนี้ก็กำลังจะแกะออกมาแล้วนะครับ กล่อง แกะ แกะยากพอสมควรนะ มันไม่อยากฉีกอะครับ ก็เลยใช้แกะแบบนี้เอานะครับ ว้าว สวยมากเลยนะครับ ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีมาให้ทั้งหมด สอง สองกล่องนะ กล่องเล็กนี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นสายนะครับผม นะครับ เป็นสายนาฬิกานะครับ แล้วก็กล่องที่สองนี่จะเป็นตัวนาฬิกานะครับ นี่นะครับ ตัวนาฬิกานะครับ ปั๊บ ว้าว สวยเชียวนะครับ ค่อนข้างจะดูดีทีเดียวนะครับ ก็มีที่ชาร์จให้เหมือนเดิมนะครับ กับหัวชาร์จนะครับ แล้วก็ตัวนาฬิกานะครับ อันนี้จะเป็นตัวนาฬิกา เอ่อ ที่เขาห่อมานะครับ ค่อนข้างจะดีทีเดียวเลยครับ รุ่นก่อนอ่ะ มันจะไม่ใช่แบบนี้นะ รุ่นก่อนมันจะเป็นพลาสติกนะครับ อันนี้มันเป็นแบบเหมือนกับซองผ้านะครับ ใส่มาให้เลยนะครับ สวยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็น อันนี้ตัวนี้จะเป็นไซส์ สี่สิบสี่ มิลนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ ไม่ ไม่ทราบว่าเห็นไหมนะครับ สี่สิบสี่ มิล วัสดุดูดีกว่าซีรีส์เก่าเยอะเลย หมายถึงซีรีส์ ซีรีส์สามนะครับ ถ้าสี่ตัวสายนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะสายดู แกะสายดู ครับ สายนะครับ ก็เดี๋ยวลองแกะมาดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ พับ ด้านไหน อ๋อ อย่างนี้ ครับ นี่นะครับ สาย Apple Watch ออกมาแล้วนะครับ อ๋อ มีวิธีใส่ให้ด้วยนะครับ ใส่แบบไหน ติดยังไงนะครับ อ๋อ ติดก่อนแล้วสอดนะครับ อย่างนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้จะมีสายเขาจะของของตัวที่ป๊าป๊าสั่งซื้อจะเป็นสีดำเนาะ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวสายก็จะมี อ่า มีไซส์ L ให้นะครับ กับไซส์ S กับ M ก็คือคนที่ข้อมือเล็กก็ใส่เป็นไซส์นี้นะครับ อันนี้ถ้าผู้ชายก็ใส่เป็นไซส์นี้ก็ได้นะครับ ก็เลือกเอาว่าจะใส่แบบไหนนะครับ ก็ครับ อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจของตัวสายนะครับ ดูเรียบร้อยแล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับผม มีอะไรให้อีก อ๋อ มีคู่มือ เหมือนใบรับ เหมือนใบรับประกันเนาะ คู่มืออะไรประมาณอย่างนี้นะครับ โอเค ครับก็ดูดีทีเดียวนะครับ ตอนแต่ตอนนี้ตัวนาฬิกายังไม่สามารถใช้งานได้เนาะต้องต้องต้องเหมือนกับ pairing กับโทรศัพท์ก่อนครับเนี่ยมันจะเรียกหาโทรศัพท์เราแล้วนะครับ ก็ ต่อมาก็เป็นวิธีการที่เราจะเชื่อมต่อ Apple Watch ตัวนี้กับโทรศัพท์เรานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วตอนนี้นะครับก็หลังจากที่เรา unboxing เมื่อสักครู่นี้ไปนะครับ อันนี้ก็คือเอ่อลองเปิดเล่นดูนะครับเนี่ยครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูคร่าวๆดีกว่านะครับว่ามันมันเล่นอะไรได้บ้าง เปลี่ยนรูปเปลี่ยนธีมยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เอาแรกๆขั้นตอนแรกก่อนเลยนะครับ ตอนที่เรา pairing อะครับ คือเราเปิดเครื่องมาปุ๊บมันจะไม่ขึ้นอย่างนี้นะ มันจะขึ้นรูปนาฬิกากับโทรศัพท์เราก็ไปวางใกล้ๆกันครับ แล้วก็กดที่แอปของแอปของนาฬิการูปเนี้ยครับ รูปรูปตัวนาฬิกาเนี่ยพอกดเข้าไปอ่ะมันเชื่อมต่อกันเองเรียบร้อยเลยครับทำตามวิธีการแนะนำที่หน้าจอของเขาได้เลย เพราะหลังจากที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนหน้าจออันนี้ได้เองโดยที่เราไปเลือกได้เลยนะครับเนี่ยครับ มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ หน้าจอหลากหลายเลยครับ เราอยากได้แบบไหนนะครับ สมมุติว่า อ่าป๊าป๊าอยากได้แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวจะลองเลือกให้ดู เอาที่ป๊าป๊าเลือก สมมุติป๊าป๊าอยากได้แบบแบบนี้นะครับ เป็นตัวนี้ เดี๋ยวก่อนนะ นี่นี่นี่อันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับ เดี๋ยวป๊าป๊าจะเลือกอันนี้นะป๊าป๊าเลือกไว้แล้วเลยเดี๋ยวจะลองมาเปลี่ยนที่ตัวโทรศัพท์ดูนะครับ สังเกตที่โทรศัพท์นะ เรากดตรงนี้ทีนึงนะครับ แล้วเราก็กด set current แค่นี้ครับ ปุ๊บ เห็นไหม หน้าจอโทรศัพท์ป๊าป๊าเปลี่ยนแล้วนะครับ เนี่ยครับ หน้าจอป๊าป๊าเปลี่ยนแล้วนะครับ คือ แล้วก็ไอไอตัวข้างในเนี่ยที่เป็นตัวเลขเนี่ย ตัวเลขข้างในอ่ะ ตรงหน้าปัดตรงเนี้ยครับ มันสามารถที่จะเปลี่ยนได้หมดเลยนะ อย่างเช่นเนี่ยครับ มันก็จะมีให้เราเลือกเนี่ยครับว่าเราจะเปลี่ยนเป็น เอ่อ อย่างมุม มุมซ้ายมือนะ เป็นแบตเตอรี่ เป็นตั้งปลุกนะครับ พอเราเปลี่ยนเป็นตั้งปลุกเนี่ยสักพักหนึ่งนาฬิกาเราก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็น alarm เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดเราเลือกเป็น อ่ะ ตั้ง ไปเลือกเป็น อ่ะ เลือกเป็นแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับ นี่ปุ๊บ สักแป๊บหนึ่งครับ เปลี่ยนแล้วเป็นแบตเตอรี่เลยครับ คือสามารถเปลี่ยนได้ทุกอย่างเลยครับ แล้วก็เราชอบหน้าไหนเนี่ย สมมุติจะเอาหน้า อ่ะ เอาเป็น Nike ก็ได้ อ่ะ เลือก Nike แค่นี้ครับ ก็เลือกเซตเลย แค่นี้ครับ นาฬิกาป๊าก็เปลี่ยนเป็น Nike แล้ว หรือว่า <coughs> อีกวิธีหนึ่งคือเราเลื่อนอย่างนี้ครับ นี่ครับ ปัด ก็คืออันเนี้ยที่เรา ที่เรา ที่เราเลือกแล้วเราตั้งไว้ เราก็สามารถเลือก เลือกได้เยอะมากครับ เนี่ยครับ อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ สวยทีเดียวนะครับ แล้วแต่ชอบว่าแบบไหนเราก็เลือกดูครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้ดีครับผมใช้ดีนะ ก็แทบไม่ต้องจับโทรศัพท์เลย เพราะว่ามันจะเตือนที่ตัวของ เอ่อ นาฬิกาเราหมดเลยนะครับผมนะครับ ก็ หวังว่าการรีวิว Unboxing ครั้งนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะซื้อนาฬิกา Apple Watch Series ห้า ตัวนี้นะครับ คือ Series ห้าเนี่ยเหมือนกันหมด จะเป็น สี่สิบ หรือว่า สี่สิบสี่ ก็คือเล่นแบบนี้เพียงแต่ขนาดของ สี่สิบสี่จะเอ้ยสี่สิบเนี่ยจะเล็กกว่ากันแค่นั้นเองนะครับผม วิธีการตั้งค่าการเล่นอะไรเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ที่ตัวที่เป็นแพงๆที่เป็นสเตนเลสก็แค่ตัวเรือนนะครับ ส่วนตัววงจรหรือว่าตัวหน้าจอวิธีการเล่นอะไรเหมือนกันนะครับผมนะครับ ก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะครับ แต่วิธีการหลักๆในการเล่นก็จะเหมือนกันนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามการชมรีวิวการ Unboxing ตัว Apple Watch Series ห้า ครั้งนี้นะครับผม ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดหรือว่าเอ่อพูดอะไรผิดไปเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Channel Phone Story นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีอะไรแบบว่ามาใหม่ๆ หรือว่าอะไรเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแน่นอนนะครับ ไม่พลาดแน่นะครับผม กดติดตามไว้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ